สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการเขียนหนังสือสัญญาจะซื้อจะขาย นะคะ การเขียนหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายที่ดิน หรืออสังหา ทุกประเภท เราต้องระบุให้ชัดเจนค่ะ ว่าเราซื้ออะไรหรือเราขายอะไร นะคะ หนังสือสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยมันมีขายทั่วไปตามร้านหนังสือ หรือเป็นอสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษเนี่ย เขาก็จะจ้างทนายร่างเอกสารออกมา มันก็จะครบถ้วนบริบูรณ์ หรือการเช่าอสังหาริมทรัพย์บางประเภทเนี่ย หนังสือสัญญาเนี่ยไม่มีขาย เขาใช้วิธีร่างขึ้นมาค่ะ ก็จะจ้างทนายร่างขึ้นมา ไปที่สำนักงานทนายความจ้างร่างขึ้นมาได้ นะคะ แต่การซื้ออสังหาริมทรัพย์ทั่วไปเนี่ยมันจะมีหนังสือสัญญาขายก็จริง แต่มันมีหลายประเภท แต่ละประเภทเนี่ยเราอ่านดูค่ะ บางประเภทก็เข้าข้างผู้จะขาย บางประเภทก็เข้าข้างผู้จะซื้อ แล้วแต่หนังสือสัญญา ฉบับไหนใครเขียน นะคะ แต่โดยทั่วๆไปแล้วก็จะเป็นกลางๆ เพราะเราจะระบุมากกว่าที่ในสัญญาเขียนได้ นะคะ อันดับแรกเลยต้องเขียนว่าเรา ทำที่ไหน ที่บ้านเลขที่เท่าไหร่ให้ชัดเลยให้ครบเลย วันที่เท่าไหร่ อันที่สองวันที่เท่าไหร่ ระบุให้ชัดให้ครบ อ่า อันที่สามเนี่ยจะเขาจะเกี่ยวกับของผู้จะขายอย่างเช่น ข้าพเจ้านางสาวนามสกุล อ่า อยู่บ้านเลขที่เท่านี้ ตำบลอำเภอเท่านี้ เรียกว่าผู้จะขาย แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นของผู้จะซื้อกรอกให้ครบเลย บัตรประชาชนอะไร ออกเมื่อวันที่เท่าไหร่ อำเภออะไร ตำบลอะไร ออกให้ครบเลย เรียกว่าผู้จะซื้อ ทีนี้ต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับการระบุทรัพย์ ทรัพย์ที่เราจะซื้อน่ะ เขาก็จะบอก เขาก็จะระบุว่า เนี่ย ผู้จะขายตกลงขาย ผู้จะซื้อตกลงซื้อ ซื้ออะไร อ่า โฉนดเลขที่ โฉนดที่ดินเลขที่อะไร หรือตึกบ้านช่องต้องระบุให้ชัดเจนแล้วว่าอะไรในเนี้ย ทรัพย์สมมุติบ้านพร้อมที่ดิน อ่า หรือว่าที่ดินเปล่าโฉนดเลขที่ตำบลอำเภอระวางเลขที่ดิน ระบุให้ชัดเลยค่ะว่า อะไร ถ้าเป็นที่ดินบ้านเนื้อที่เท่าไหร่ หรือถ้าทำแบ่งขายเนี่ย โฉนดเนี่ย โฉนด โฉนดที่เราจะขายยังไม่มาเป็น เราระบุโฉนดแม่เราต้องบอกเลยเนื้อที่โฉนดแม่เท่าไหร่ และแบ่งขายเท่าไหร่ ล็อกที่เท่าไหร่ แบ่งขายกี่ตารางวา ถ้าร้อยตารางวาเขียนเลย หนึ่งร้อยตารางวา นะคะ เป็นเงินเท่าไหร่ ล็อกที่เท่าไหร่ วงเล็บไว้เลย ต้องระบุให้ชัดเจนเลยค่ะ นะคะ ถ้าเป็นทรัพย์อื่นก็ต้องระบุให้ถูกต้องนะคะ เป็นตึกอาคารพาณิชย์อะไรต้องระบุ ทาวน์เฮาส์อะไรเลขที่ บ้านเลขที่เท่านี้นี่ ต้องระบุให้ชัดเจนเลยค่ะ นะคะ ข้อต่อไปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าคุณวางจองกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นการวางเนี่ย ส่วนมากก็จะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าล้านหนึ่งก็หนึ่งแสนบาท นะคะ และจะโอนกันเมื่อไหร่ นี่จะโอนกันเมื่อไหร่ ระบุไปเลยว่าจะโอนกันเมื่อไหร่ ระบุให้ชัดเจนนะคะ ข้อต่อไป เนี่ย ในการทำหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ย นะคะ เขาก็จะบุอีกนิดนึงเลยให้ชัดเจนเลยว่า เนี่ยเห็นไหมคะ หนังสือสัญญาเขาบอกในการหนังสือในการทำหนังสือสัญญา และจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ตามกฎหมายในข้อหนึ่ง ถ้าผู้จะซื้อผิดสัญญาไม่ไปรับโอน ถ้าผู้จะซื้อผิดสัญญาไม่ไปรับโอน ให้ถือว่าสัญญาเนี่ยยกเลิก ถ้าผู้จะซื้อน่ะ ไม่ไปรับโอนตามกำหนดระยะเวลาที่ลงไว้ ถือว่าสัญญายกเลิก ผู้ขายไม่จำเป็นต้องแจ้ง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สัญญาเขาระบุแบบนี้ว่าผู้ขายไม่ต้องแจ้ง ส่วนของผู้จะซื้อมั่งเขาระบุว่ายังไง ส่วนของผู้จะซื้อ และผู้จะซื้อยินยอมให้ผู้ขายริบเงินมัดจำที่ชำระแล้วได้ทั้งหมด เห็นไหมคะ หนังสือสัญญาฉบับเนี้ยเข้าข้างผู้จะขาย ชัดเลยค่ะ แล้วข้อมูลของผู้จะซื้อล่ะคะเป็นยังไง อ่า ข้อมูลของผู้จะซื้อ แต่ถ้าผู้จะขายเป็นฝ่ายผิดสัญญา ผู้จะขายยอมให้ผู้จะซื้อฟ้องศาลบังคับบังคับคดีได้ทันที และยอมชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้จะซื้อ เท่ากับจำนวนเงินที่ผู้จะซื้อวางไว้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หนังสือสัญญาทุกประเภทอ่ะ อย่าให้ผู้ซื้อเนี่ยเขาระบุว่าเขาจะริบ เขาจะปรับเราเป็นเงินห้าเท่าสิบเท่าเนี่ย เราผู้จะขายอย่าให้เขาลง เพราะมันเป็นการเสี่ยง ส่วนผู้จะ ซื้อเนี่ย ต้องระบุให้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 รัดกุมไปนิดนึงนะคะ ดอกจันไว้เลย ดอกจันไว้เลย ท้ายไว้เลยว่า ถ้าผู้จะขายไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ชิ้นนี้ให้เราได้ตามกำหนดระยะเวลาเนี่ย ให้ผู้จะขายอ่ะยอมชดใช้ค่าเสียหายให้เราเป็นเงิน เท่าไหร่สองเท่าในยอดเงินที่วางไว้หรือเท่ากับยอดเงินที่วางไว้พร้อมดอกเบี้ยต้องระบุไว้นะคะ เราจะได้ไม่สูญเพราะจะไปบังคับคดีอะไรอย่างนั้นนะมันวุ่นวายค่ะ เพราะเงินมันก็ไม่ได้มากค่าใช้จ่ายในการฟ้องร้องเยอะเพราะเพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์อะไร นะคะ ส่วนการทำหนังสือสัญญาที่บอกเนี่ยเป็นการทำหนังสือสัญญาแบบธรรมดา ถ้าเป็นแบบการซื้อทรัพย์ที่มีปัญหาเนี่ยหนังสือสัญญาแบบนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ ต้องร่างขึ้นมาใหม่ หรือใช้ก็ได้แต่ต้องระบุข้อมูลในนี้เพิ่มเติมอีกเยอะเลย นะคะ เพื่อให้สัญญารัดกุมและรอบคอบที่สุดนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ